เมื่อกี้ที่ออกมาจากหมู่บ้านมึงนี่ต้องแลกบัตรปะ
ปกติอะต้องแลกนะ
แลกทำไมอ่ะ
ทำไมอะ
มันมีป้ายเขียนว่าหยุดแลกบัตร
เฮ้ยไม่ใช่อย่างนั้น
ก็เขาบอกหยุดแลกบัตรไง
หยุดรถ
อ๋อ
หยุดรถเพื่อแบบเปิดกระจกปุ๊บแลกบัตร
ทำไมเขาไม่เขียนว่าหยุดรถเพื่อเปิดกระจกและแลกบัตร
ยาวยาวไป
ยาวไป เฮ้ยอันนี้ขับไปขับตรงไปได้ไหมวะ
ไม่ได้เดี๋ยวตรงนี้มันทางโค้งไงต้องเลี้ยว
เอ้ยเลี้ยวก็ไม่ได้ดิเขามีป้ายเตือนไว้อยู่เนี่ย
ไปเตือนว่าอะไรวะ
โค้งอันตราย
เฮ้ยโค้งอันตรายถูกแล้ว
อ่า
หมายความว่าเราต้องระวัง
อ๋อนึกว่าแบบว่าถ้าโค้งนะอันตรายนะต้องขับตรงไปอะไรอย่างงี้
ไอ้บ้า ไม่ถ้าโค้งอันตรายคือต้องสั่งต้มยำเฮ้ย
ไม่ใช่ นั่นมันต้มโค้ง
อ๋อ แล้วช่วงที่กูซื้อรถมาใหม่ๆเว้ย
เออ
ไปสอบใบขับขี่ยังไม่ผ่าน
ซื้อรถแสดงว่าราคาถูกช่วงนั้น
ใช่ซื้อรถไม่ได้ซื้อเพิ่มไม่ใช่ซื้อรถยนต์
เฮ้ย อ๋อรถยนต์นี่มีกี่วัน
รถยนต์นี่มี30วัน
เฮ้ยถ้า31อะ
รถคม
เฮ้ย
แต่คือ
สอบใบขับขี่ยังไง
ตอนนี้ยังไม่ได้ไปขับขี่เลยแม่งสอบไม่ผ่าน
อ้าวทำไมไม่ผ่านเป็นยังไงอ่ะ
กูเห็นป้ายเลี้ยวซ้ายมาตลอด
อ่า
เลี้ยวกูเลี้ยวอย่างเดียวเลี้ยววนอยู่อย่างนั้นวนอยู่อย่างนี้
คือเลี้ยวซ้ายตลอดเลย
เพราะว่ามันเลี้ยวซ้ายผ่านตลอดกูคิดว่าจะผ่านตลอดไง
เฮ้ยไม่ใช่ ป้ายเขาบอกว่าเลี้ยวซ้ายผ่านตลอดก็จริงแต่มันไม่ได้หมายถึงขับรถสอบใบขับขี่ผ่านตลอดมันหมายถึงการที่
โอเคเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
นึกว่ามึงงงไงอธิบายให้ฟัง แต่นี่เย็นแล้วเนี่ยหิวข้าวนี่เดี๋ยวเลี้ยวซ้ายนะมันมีป้ายบอกอยู่
ป้ายบอกว่าอะไร
เลี้ยวซ้ายผ่านตลาดเฮ้ย
เฮ้ย เลี้ยวซ้ายผ่านตลอด
อ่ะ อ๋อนึก
เออ
ว่าตลาดเฮ้ยโอ้โหย ทำไมเขาบูลลี่สนามบินแบบนี้วะ
ทำไมอ่ะ
เนี่ยแม่งมีป้ายเหยียด
เหยียดยังไงวะ
บอกว่า สุวรรณภูมิชิดซ้าย
เฮ้ยหมายถึงว่าถ้าจะไปสุวรรณภูมิให้ชิดซ้าย
อ๋อนึกว่าดอนเมืองแม่งเหยียด
มีวันหนึ่งไป เที่ยวต่างจังหวัด
เออ
โหเจอโค้งหนึ่งแม่งเข้าฝนพี่แขนเลย
อ้าวทำไมอ่ะ
เจอโค้งหักศอก
เฮ้ยไม่ใช่หมายถึงว่าโค้งหักศอกคือโค้งมันแบบ หักแบบนี้เลยไงอย่างนี้เออ
อ๋อ แล้ววันนั้นไอ้สัส ขับผ่านแถวจะถึงหน้าโรงเรียนไง
อืม
กูเลยขับฟืดแม่งเลยสัส
อ้าวขับเร็วเลยเหรอ ทำไมอ่ะ
เขามีป้ายแม่งดูถูกกูอะขับเอ้ยขับช้าๆระวังเด็กนะเว้ยเฮ้ย
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ได้หมายถึงว่าแบบป้ายดูถูกมึงว่าเฮ้ยขับช้ามึงแม่งเด็กว่ะไม่ใช่หมายถึงจะมีเด็กข้ามถนนอะไรอย่างนี้ให้ระวังด้วย
อ๋อ กูนึกว่าแบบดูถูกกูไอ้สัสกูไม่ค่อยยอมคนนี่ไงลองก้นเลยเฮ้ย
ดูถูกดีแล้วดีกว่าดูผิด
เฮ้ย เฮ้ย ไอ้ตรงนั้นป้ายเขาเขียนว่าอะไรนะ จำกัดความเร็ว
อืม
60คือไงนะ
อ๋อก็คือความเร็วจะหายไปหมดเลย
ทำไมอ่ะ
ก็ป้ายมันบอกว่าป้ายกำจัดความเร็ว
เฮ้ยไม่ใช่หมายถึงจำกัดความเร็วจำกัดเป็นยังไง
จำกัดก็คือจำไว้นะหมาตัวเนี้ยเคยกัดเอ้ย
เฮ้ย แล้วกำจัดอ่ะ
กำจัดก็เวลาแบบบ้านรกๆเนี้ยเวลาเราจะจัดเราก็กำมือแล้วก็จัด
เอ้ย มึงเป็นโดเรมอนไงเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวกูจอดนี้เลยดีกว่า
เอ้ยจอดไม่ได้จอดไม่ได้
ทำไมอ่ะ
เขาห้ามจอดวันขี้
อ้าวก็วันนี้กูยังไม่ได้ขี้เลยกูจอดได้
เฮ้ยไม่เนี่ยหมายถึงว่าขี้แบบขี้แบบ ขี้ออกมาจากรูตูดออกมาจากตูดเป็นสีเหลืองๆไม่ได้หมายถึงขี้แบบนั้น
มึงต้องอธิบายอย่างนี้เลยเหรอวะ
คนจะได้เห็นภาพ
มึงไม่อินเสิร์ตภาพไปเลยอะไรเงี้ย งั้นเดี๋ยวกูมาจอดตรงนี้ก็ได้เนี่ย
เฮ้ยตรงนี้ก็จอดไม่ได้
ทำไมอ่ะ
เขาเขียนป้ายว่าห้ามจอดตลอดเวลา
ห้ามจอดตลอดเวลา
เออ
เอ้ยกูจอดแค่10 นาทีก็พอเฮ้ย
ไม่ใช่หมายถึงว่าตลอดเวลาคือทุกวันละ24 ชั่วโมงห้ามมาจอดเลย
อ๋อ นึกว่าแบบห้ามจอดแบบตลอดทั้งวันทั้งเวลาอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยป้ายนี้แม่งทำมาให้พวกเราคิดว่ะ
ทำไมอ่ะ
มันเขียนว่าป้ายให้ทาย
เฮ้ยให้ทาง
อ๋อโอ้โหเห็นป้ายนี้แล้วรถแม่งเปลืองน้ำมันแน่ๆมันป้ายห้ามจอด
ทำไมอ่ะ เฮ้ย
แม่งต้องขับตลอดเลย
ไอ้เหี้ย เฮ้ยเดี๋ยวมึงหยุดหน่อย
ทำไมอะทำไม
กูจะนั่งตรงนี้
ทำไมอะ
เขาเขียนว่าขับช้าชิดซ้าย
เอ้ยไม่ใช่หมายถึงรถเออ
อ๋อนึกว่าให้กูไปนั่งทางซ้าย
อ๋อเพราะมึงขับช้า
อืม
เอาแถวนี้เขาก็ต้องกินแต่ก๋วยเตี๋ยวอะดิ
ทำไมอ่ะ
มันมีป้ายห้ามข้าว
เฮ้ยห้ามเข้าโอ้โหห้ามเข้า
<laughs> เออ
หลักเสียงด้วยมันมีป้ายนี้วะแบบห้ามกินอาหารเหนือ
อะไรวะป้าย
ห้ามเข้าซอย
เอ้ยไม่มี
ไม่มีเหรอเฮ้ยโอ้โหสัตว์เลยต้องเดินกลับแล้วเนี่ย
เอ้ยทำไมอะ
มันเขียนห้ามกลับรถเฮ้ย
ไม่ใช่หมายถึงห้ามยูเทิร์นเออ
อ๋อ เจอป้ายแบบไอ้นี่เว้ยแบบว่าเวลาเจอผู้หญิงแล้วต้องเงียบๆป้ายห้ามแซวเฮ้ย
ป้ายอะไรวะ ห้ามแซงเฮ้ยป้ายนี้บอกว่าตรงเนี้ยมีแต่คนพุทธ
ทำไมอ่ะ
มันเขียนว่าสุดเขตบังคับ
เฮ้ย
เลยเขตบังมาแล้ว
อ๋อเลยเขียนอบังมาแล้ว
อืม
แต่รู้แค่ว่าซอยเนี้ยแม่งกินลิงเยอะ
เฮ้ยห้ามพูดห้ามพูด
ทำไมอ่ะ
ป้ายมันบอกว่าห้ามใช้เสียง
เฮ้ยหมายความว่าห้ามบีบแตรอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเนี่ยบีบแตร
ไม่ใช่ ห้ามกดห้ามกดเออ
อ๋อห้ามกด
เหมือนกี้เหมือนมันขยำนม ไอ้สัตว์
ก็บีบไงบีบไง
อ๋อ
โอ้ยป้ายนี้แม่งต้องให้เราคิดดีๆอย่างเดียวเลย
ทำไมอ่ะ
มันป้ายเขียนว่าป้ายห้ามแซง <laughs> จะพูดว่าป้ายห้ามเซ็ง <laughs> โอ้ยป้ายนี้แม่งโคตรเหี้ยเลย
ทำไมอ่ะ
ป้ายหยุด
เอ้ย